ดูฟังเสียงเสียอามครับ โอ้ โอ้ ปวดแล้ว ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับรับชมช่องนายดินดัมซิ่งครับ เอาแล้วเสียอามทำอะไรเนี่ย ทรัพย์สิงห์ทองนะครับเอาไว้เจอ เดี๋ยวพามาเจอครับ <laughs> นี่พามาเจอ210ครับ4สูบเทอร์โบ 4HK โอ้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะขึ้นได้ไหม โอ้ มันจะเปิดอะไรกันนักกันหนานะ โอ้เดี๋ยวทัวร์ก็ลงหรอกพวกมึงนี่ นี่ตอนนี้ก็อยู่กับมาร์คซี่ครับเหมือนเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ แล้วก็นี่ เห็นไหม ไม่แกะกล่องครับ คอกสูง คันนี้ครับ ไม่แกะกล่องสีกเบาะดังควกเลย <laughs> โอ้จะออกได้ไหม แต่บ่อนี้ก็เป็นหินซะมากกว่านะครับมันจะลื่นๆหน่อยนะนี่ นี่ก็เป็นเจ้าฟูโซ่ครับไฟเตอร์ น่าจะประมาณ210ครับเนี่ยก็ไม่คันนู้นก็ไม่แกะกล่องนะครับคันนู้นนะครับ ไม่แกะกล่องเหมือนกันนะครับ นี่ไฟเตอร์ ก็จะง่ายหน่อยครับเพราะว่าแมคโครอยู่ด้านบนนะครับอันนี้แมคโครอยู่ด้านบนก็จะง่ายหน่อยแต่ปัญหาก็คือรถดำเนี่ยครับ เนี่ย มันจะออกยังไงเลยเนี่ย ครับได้สัญญาณแล้วครับไป ดูครับ โอ้ยน่าจะสบายสบายนะ เนี่ย เรียบร้อยครับ มันก็ลื่นๆหน้าหน่อยนึงครับเดี๋ยวมันแห้งมันก็จะโอเคเอง มันลื่นหน้าหน่อยนึง น่ะเห็นไหม ไปได้ครับสบายครับ เพราะว่า พื้นด้านล่างมันเป็นหินนะครับนี่เห็นไหมมันเป็นหิน เป็นหินซะมากกว่านะครับนี่ครับเสียอาร์มมาแล้ว คันแรงของทีมงานนะครับนี่ ของทีมงานสายเขียวเรานะครับก็ต้องเสียอาร์มนี่แหละนะครับ แต่เรือครับแต่เรือโปรดโปรด โอ้งามงามงาม นี่เอามาดูมุมนี้กัน โอ้ น้องใหญ่มากครับ โอ้ นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้เอามุมนี้ รถเยอะมากครับวิ่งตรงนี้คือรถเยอะมากก็รถประมาณ ถ้านับกันจริงๆแล้ว รถแมคโคร4คันก็มีรถดัมวิ่งอยู่ประมาณ 50-60 คันนะครับ แยกแต่ละบ่อละบ่อไปนะครับบ่อหนึ่งก็มีประมาณ ก็แล้วแต่นะครับแต่บ่อนี้มีรถดัมอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ11คัน สำหรับแมคโครตัวนี้นะครับ รถดำ11คัน ก็จะถึงได้เก็บบ่อแล้วนะครับจะเก็บบ่อแล้วเพราะว่าสระ จะถึงตรงนี้ครับนี่ สระจะถึงตรงนี้มาตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น นานะครับนี่เป็นนาไป มันจะทำนาได้ไหมล่ะ รถเสียอาร์มนี่ก็สวยไม่เบานะครับรถเสียอาร์มนี่ แต่งจนเมียบ่นครับ เงินไม่เหลือครับแต่งรถหมดครับ สบายสบายครับสำหรับอีซูซุ เดี๋ยวเรามาดูไฟเตอร์ครับ นี่ ไปมาแล้ว ไฟเตอร์คันนี้ไม่รู้ว่าซื้อมาจากอู่ไหนนะ แต่ป้ายทะเบียนมหาสารคามนะครับน่าจะเป็นรถมหาสารคาม คนน่าจะคนมหาสารคามนะครับ ดูท่าทางแล้วจะมาจากอู่จูเนียร์นะเนี่ย จูเนียร์อะไรแต่งครับเสียจู ไฟเตอร์ ไฟเตอร์ไฟเตอร์ โอ้ ใส่อย่างเยอะ สองคันแรกยังไม่เยอะ <laughs> นี่ครับคันนี้โอ้โห เอาออกแล้วครับไฟเตอร์ไปแล้ว มาแล้ว เหมือนรถมันจะเลียคาร์ดหน่อยนึงเนี่ย ดูดิมันจะขึ้นได้ไหม ลื่นๆน่ะ เนี่ยโอ้ยสบาย สบายครับ สบายเลย เนี่ยดูก็รู้ <laughs> ได้ไม่ได้โอ้ได้ครับได้ นึกว่าจะไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นรถ เสียเน็ตนะครับเสียหลีแปะนะครับเสียหลี รถทีมงานผมนี่นะครับ โอ้ร้านกำนันสุดครับนี่นั่น อันนี้ก็เป็นรถเสียเอครับรถที่ไม่มีสง่าราศีอะไรเลยนะครับ รถที่ไม่มีดีอะไรเลยก็คือคันนี้นะครับ ไม่มีดีอะไรเลยครับคันนี้ ไม่มีสง่าราศีอะไรสักอย่างเลยครับนี่โอ้ <laughs> ไม่มีสง่าราศีครับดูขนาดจอดรถ3 วันรถก็ไม่ล้างเหมือนเดิมครับ จอดรถ3 วันครับมันไม่ล้างอะไรเลยนี่เห็นไหมมันก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวดูเสียเอครับผมก็อยากไปเอารถแล้วแหละนี่มาแล้ว อันนี้ก็เสียอาร์ตครับ รถหล่อสายควัน ของทีมงานครับ นี่ก็เป็นเมกา ข้างบนเมกาตอนเดียวครับนี่เมกาตอนเดียว ก็ส่วนมากก็จะเป็น รถที่อยู่มหาสารคามส่วนมากนะครับ แต่ทีมงานนี้เป็นทีมงานผู้รับเหมาน่าจะมาจากยโสธรนะครับ แล้วก็มาจ้างรถดั้มแถว บ้านนะครับแถวหน้างานนะครับให้มีรายได้กันก็ต้องขอบคุณท่านผู้รับเหมามากๆนะครับ นี่ไป โอ้ไปได้โอ้ อันนี้ก็ไปวนท่อมา โอ้ แปะนะแปะนะแปะแปะ ว้าย ว้าย เข้าขาดได้ไหม โอ้ แก้วครับนี่คันนี้ก็ไม่แกะกล่องเหมือนกัน เหมือนคันเสาสูงครับแต่นี้คันเสาต่ำ คันนี้นะครับไม่แกะกล่องเหมือนกัน ของสวราพรก่อสร้างนะครับไม่รู้มาจากทีมงาน ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าสวราพรก่อสร้างนะครับคันนี้ นี่ คนขับก็ใหม่ครับรถก็ใหม่ ใหม่ทุกอย่าง แม้ตั้งแต่กางเกงในก็กางเกงใหม่ <laughs> ในใหม่ครับ นี่โอ้นี่รอนี่ รอเลยคันนี้ เฉลิมเดชการช่างครับคันนี้ รอมาก นี่ดูคันนี้ครับนายทาครับนายทา นี่โอ้มีสติกเกอร์ผมด้วย มีสติกเกอร์ผมด้วยมีสติกเกอร์นายดินว้ายวาซัน นี่ <laughs> จากอาจารย์ห้องครับโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ